ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนไชยวาน ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็ <coughs> หลายๆอาจารย์พี่น้องเริ่มส่งมาแล้วนะครับพ่อแต้มก็ทยอยลงไปให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่3 มีนาคม 68ลาวพัฒนาออก050411ครับเลขล่างก็ออก04เนาะพี่น้องเนาะ ลุดกันเป็นแถบๆพี่น้องเอ้ยงวดที่ผ่านมา นี่ครับวันจันทร์ที่3 มีนาคม 2568ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด7กับ8 7กับ8กับบ่มาจักตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับสุดวินกับ6 7 8 1 2 3ครับมาแต่1ตัวเดียว1 1นะครับออกเป่า ฮะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ กับลาวพัฒนาเซียนไชยวานเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับ วันพุธ ที่5มีคอเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน ครับบนล่างวิ่งรูด5กับ6พี่น้อง5 6 7 5 6 7 1 2 3พี่น้องชุดวินเพิ่น คือสิบ่เป่าที่น้องพี่น้องน้องงวดนี่หรือจังใด <laughs> เพราะว่าหลายๆอาจารย์ให้มาบ่มีเลขเป่า นะครับ ครับ5 5 1 5 2 5 3 6 6 1 6 2 6 3นะครับ ครับส่วนตัวเน้นในพี่น้องเน้นที่1กับ2พี่น้อง ครับเน้น4หาง ครับเอามักสอบตัวเด็กอะ อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับส่วนตัวกันนะพี่น้องเด้อ ครับ71 72นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข้าคอยปังๆเด้องวดนี้เซียนน้องชัยวาน ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเซียนไชยวานบนล่างวิ่งรูด5กับ6ชุดเต็มชุดวิ่งกับ5 6 7 1 2 3ครับ51 52 53 61 62 63นะพี่น้องเนาะกัน71 72เน้น51 52 61 62เอาตัวมักตัวเด็กอะพิจารณามึงเนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญก็จะเริ่มกลับตัวไว้นำนะครับ ครับเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะพี่น้องเนาะ ครับเอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม